เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง ตรัสสอนความจริง ว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่ง
ณ บัดนี้เป็นต้นไป เป็นเวลาตั้งใจ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละเป็นที่พึ่งของเราทุกคน เพราะว่าที่พึ่งอย่างอื่น มันได้นิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าเราพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ศึกษาธรรม ท่องบนศาสตยายธรรมปฏิบัติธรรม ไหว้พระ สวดมนต์ นั่งกรรมฐาน ระลึกภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก จิตใจของคนเรามันจะมีความสงบระงับ เยือกเย็นสบายไป แล้วจิตใจเช่นนั้นก็จะพาให้เกิดมีสติสัมปชัญญะ มีสมาธิจิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นหมายถึงว่าตั้งมั่นในธรรมปฏิบัติไม่ใช่ตั้งมั่นในทางโลก ตั้งมั่นในทางธรรม ในทางธรรมนี้เป็นทางที่เรียกว่าออกจากโลกออกจากความลุ่มหลงมัวเมา ไม่ตามไปกับอำนาจกิเลส กิเลสนั้นมีแต่จะพาให้คนเรา ไปสู่ความทุกข์ความเดือดร้อนไม่มีที่จบที่สิ้น ท่านเรียกว่าตัณหา นัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มี ตัณหาในใจมนุษย์คนเรา ไม่มีเมืองพอ ที่คนทั้งหลายคิดว่าได้อย่างนั้นแล้วจะพอดีอย่างนี้แล้วจะพอ ไม่มีเมืองพอ ขึ้นชื่อว่าตัณหา แม่น้ำ บึงบาง กว้านต่างๆยังมีเต็มในฤดูฝน แต่ตัณหาในใจมนุษย์คนเรากามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหา ไม่มีที่อิ่มไม่มีที่พอ จะได้อะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนาก็ตามแต่มันไม่มีพอ เหตุนั้นทางที่พอนั้นก็คือว่าภาวนาทำความเพียร ให้จิตใจเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมาในจิตใจของผู้ปฏิบัตินั้น ความอิ่มความพอมันจึงจะมีขึ้น ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วไม่มีที่พอไม่มีที่เต็ม มันบกพร่องอยู่เสมอในจิตใจ อันเต็มไปด้วยกามคุณทั้งห้า ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าเมื่อท่านได้เสด็จออกบรรพชา ท่านไม่ผินหน้าไป ตามอารมณ์เก่าอีก ท่านออกจากกรุงกบิลพัสตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน ไปภาวนาได้หกเจ็ดพรรษา จนได้ตรัสเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้เสด็จไปโปรดพระประยุรญาติ พุทธบิดา ราชตระกูลให้ได้รับความสุขจิตสุขใจ เป็นจิตใจอันแน่วแน่ ไม่หลงไหลไปอยู่ใต้อำนาจกิเลส ใจปุถุชนคนทั้งโลก จะเป็นมนุษย์โลกก็ตามเทวโลกก็ตามพรหมโลกก็ตาม มักจะไปตามอำนาจของกิเลสในใจของตัวเอง พระพุทธเจ้าท่านไม่ไปตามอำนาจกิเลสในใจของท่าน ท่านรู้จักฝืนใจ ในทางที่ผิดแล้วท่านไม่ยอม ไม่ยอมให้ แล้วท่านก็ไม่เดินตามไปด้วย เรียกว่าภาวนา ปฏิบัติบูชาภาวนา จึงมีการเดินจงกรม นั่งสมาธิ จิตใจเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสในการปฏิบัติธรรมะเป็นหลัก เป็นหลักอยู่ เรียกว่าพระพุทธเจ้าของเราท่านยืนหลัก หลักที่สำคัญก็คือว่ารูปขันธ์ ร่างกาย คนเราทุกคนนี่แหละ มีขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ตะจะปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ภายในนี่แหละพระพุทธเจ้าค้นคว้าพิจารณา จนรู้แจ้งเห็นจริง อะไรเป็นธาตุดินอะไรเป็นธาตุน้ำอะไรเป็นธาตุไฟอะไรเป็นธาตุลม ธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมพระองค์ทบทวนไปมาจนไม่ให้มีความหลง โยที่ไหนไปที่ไหนท่านก็ไม่หลงธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม เดียวว่าท่านมีสติ ท่านมีสมาธิ ท่านมีปัญญา มีความรอบรู้ในกองสังขาร จนมีญาณอันวิเศษละกิเลสในจิตใจให้หมดไปสิ้นไป ไม่ต้องมาเกิดเป็นสัตว์เป็นคน เป็นเทวดาอินทร์พรหมในโลกนี้อีก เมื่อธาตุสี่ขันธ์ห้าแตกดับเมื่อใด ท่านก็ไปสู่นิพพาน นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นสุข คือไปถึงนิพพานแล้วก็หมดเรื่องหมดราว หมดห่วง แต่ยังไม่ถึงนิพพานตราบใดเรียกว่ายังมีห่วง ยังมีห่วงมีอะไรอยู่ นิพพานอยู่ที่ไหน นิพพานก็อยู่ที่กายวาจาจิตของมนุษย์คนเราทุกคนนี่เอง แต่ถ้าไม่ปฏิบัติไม่ภาวนา ไม่ทำความเพียร ตามศาสนธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีทางที่จะรู้ได้เข้าใจ ทางอื่นมันเป็นทางหลง คำว่าหลง มันเป็นทางไม่รู้ ส่วนพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชี้แจงแสดงไว้มันเป็นทางที่รู้ ผู้ปฏิบัติเมื่อจับต้นทางได้แล้วก็รู้ไปโดยลำดับ เรียกว่าสติ ความระลึกได้ ระลึกได้โยทุกลมหายใจเข้าออก ระลึกถึงว่า เราเกิดมาแล้ว ไม่มีเวลาใดที่จะพ้นจากความแตกความตาย มันใกล้ความตายรอความตายอยู่ด้วยกันทั้งนั้น ที่มีชีวิตอยู่ก็คือยังไม่ถึงเวลาตายถ้ามันถึงเวลาตายแล้ว นั่งอยู่ดีๆก็ตายนอนหลับนอนฝันอยู่ก็ตาย ตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็ตาย เดินไปไหนมาไหนก็ตายยืนขึ้นล้มลงก็ตาย จะสนุกเฮฮาภาษากิเลสอย่างไรก็ตาม เมื่อมรณะภัยคือความตายมาถึงเข้า บุคคลผู้นั้นก็ตาย ไม่มีใครช่วยได้ กฎความจริงถ้ามันถึงเวลาได้เวลา ไม่มีใครช่วยได้ หมอเทวดาก็ช่วยไม่ได้ หมอแพทย์นายแพทย์นายหมอก็ตายได้ คนมีทรัพย์สินเงินทองเหลือใช้เหลือสอยก็ตายได้ คนมียศใหญ่นายใหญ่ขนาดไหนก็ตามตายได้ ใครจะเป็น นักบวชก็ตายได้นักบ้านก็ตายได้ เป็นอะไรก็ตาม มันหนีไม่พ้นพ้นไปไม่ได้ เมื่อพ้นไปไม่ได้แล้วพระพุทธเจ้าจึงสอนไว้ว่า จงปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาให้เป็น ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการภาวนา จึงจะพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนได้ ถ้าไม่อย่างนั้นเราไม่มีทางพ้นไปได้ เพราะที่ไหนที่ไหนก็ตามมันเป็นเครื่องผูกมัดของมารกิเลส มารกิเลสมันเฝ้าอยู่ในอายตนะทั้งหลาย กิเลสความโกรธโลภหลงมันเฝ้าอยู่ที่ตา หลงในโลก มันเฝ้าอยู่ที่หูหลงในเสียง เสียงดีเสียงเพราะก็ชอบใจเสียงเขาดุด่าว่าร้ายให้ก็ไม่พอใจ นั่นแหละมันเฝ้าอยู่ในอายตนะทั้งหลาย อายตนะทั้งหลายนี้พระพุทธเจ้าพระองค์สั่งสอนไว้ว่า ให้ปิดเสียท่านว่าอย่างนั้น คำว่าปิดก็คือไม่ตามไป อะไรอะไรมันเสียงเพราะเสียงดีก็ให้รู้เท่าทันปล่อยวางเสีย ไม่มีอะไรมันจะมีดีตลอดไป มีขึ้นก็มีลงมีดีก็มีไม่ดีปะปนอยู่นั่นเอง สู้ภาวนาพุทโธในตัวในใจไม่ได้ เพ่งดูสังขารร่างกายของตัวเอง ตั้งแต่เกิดมา เจริญขึ้นเมื่อเจริญขึ้นไปสูงสุด ยี่สิบสามสิบแล้วก็หมดความเจริญขึ้น เมื่อมันหมดความเจริญขึ้นแล้วอะไรเกิดขึ้นเรียกว่าแก่ชรา แก่ลงชำรุดทรุดโทรม ลงไปเป็นธรรมดา มีแต่ความเร่าร้อนโดยเรื่องราวต่างๆ เพราะอำนาจกิเลสราคะโทสะโมหะอันเต็มอยู่ในจิตใจไม่เลิกไม่ละไม่ภาวนา จงตั้งความเพียรความหมั่นความขยันของตนลงไปในหัวใจ วันไหนก็ให้เป็นวันปฏิบัติบูชาภาวนาเพื่อละกิเลส ละกิเลสให้มันเบาไปบางไปหมดไปสิ้นไปในที่สุด อย่าคิดว่าคนอื่นผู้อื่นจะไปช่วยแบ่งเบาให้ไปช่วยเลิกช่วยละให้ไม่มี กิเลสกิเลสนี้จิตใจของผู้ใดมีกิเลสเมื่อตัวเองรู้ว่ากิเลสอย่างนี้ของตัวเองมีก็รีบเพียรละ เพียรละเพียรถอนเพียรปล่อยวาง ไม่ให้มันกำเริบเสบสารไปตามอำนาจกิเลสนั้น พยายามตัดทอนปิดทาง ปิดตาไม่ดูโลกปิดหูไม่ฟังเสียง ปิดจมูกไม่ดมกลิ่น ปิดลิ้นไม่หลงไหลในรสอาหารการกิน ปิดกายคือไม่ให้ลุ่มหลงไปตามเย็นร้อนอ่อนแข็งโผฏฐัพพะที่มา กระทบร่างกาย จงเห็นสิ่งเหล่านี้มันตกอยู่ในหลักอนิจจังคือความไม่เที่ยง หลักทุกขังคือนำทุกข์นำความเดือดร้อนมาให้ หลักอนัตตาคือว่าไม่ใช่ตัวตนของเรา จิตหลงมันไปคว้าเอามาว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของของเรา เวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยเราบอกว่าอย่าเจ็บเลยมันฟังหรือไม่ ถ้ามันฟังก็ไม่มีใครเจ็บ คนที่เจ็บร้องครางอยู่ก็เพราะมันไม่ฟัง เมื่อมันไม่ฟังก็หาหมอมาช่วยแก้ โรคบางอย่างมันก็แก้ได้แต่ว่าโรคบางอย่างมันแก้ไม่ตก แก้อย่างหนึ่งมันก็เอาอย่างหนึ่งมาใส่อยู่อีกนั่นแหละ ลงท้ายที่สุดก็ตายเจียจึงจบลงไป แต่นั้นผู้ทำภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกเท่านั้น จะตามรู้เท่ารู้ทันกิเลสในใจของตัวได้ ทุกลมเข้าทุกลมออกไม่ให้มันว่างจากการภาวนา เตือนใจของตนอยู่ทุกขณะทุกเวลา ไม่ให้จิตมันเลินเล่อเผลอเลอ หลงไปตาม อารมณ์กิเลส พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านไม่หลง คือท่านรู้เท่าทัน ว่าเจ้ามารเจ้ากิเลส แกมาพาเราตถาคตพระองค์ว่ามาเกิดมาตาย ในภพน้อยภพใหญ่ไม่จบไม่สิ้นสักที ตอนนี้ไป แกไม่ต้องมาอีก เราไม่เชื่อไม่หลงไปตามแกแล้วจะว่าอะไรอันนั้นดีอันนี้ ไม่ดีก็ว่าไป เมื่อฉันยังไม่รู้ก็หลงกับแก ฉันรู้แล้วไม่ต้องมาหลอกลวงอีกเจ้ามารเจ้ากิเลส พระองค์วางเฉยอยู่ในจิตใจของพระองค์ ไม่กังวลวุ่นวายเรื่องภายนอก มรณังเมภวิสติเราจะต้องตาย พระองค์เตรียมตายอยู่ทุกเวลา เพราะท่านมองเห็นแล้วว่าไม่มีทางใดที่จะพ้นจากความตาย มันบังคับไว้ทุกด้านทุก ทาง ไม่มีทางที่ว่าเปิดไว้ไม่ให้ตายไม่มี ไปข้างหน้าก็ตายไปข้างหลังก็ตายกลางวันก็ตายได้กลางคืนก็ตายได้ ฤดูฝนก็ตายได้ฤดูร้อนก็ตายได้ฤดูหนาวก็ตายได้ ชาติใดภาษาใดก็ตายได้คนใหญ่คนโตก็ตายได้คนเล็กก็ตายได้ เมื่อพระองค์รู้เท่าทันอย่างนี้ จิตใจของพระองค์ก็ไม่ท้อแท้อ่อนแอ เพียรพยายามอยู่ทุกขณะทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออก เพียรพยายามอยู่อย่างนั้น สิ่งใดที่เลิกได้แล้วละได้แล้วก็เป็นอันว่าแล้วไป ส่วนใดที่ยังเลิกละไม่ได้ เป็นธรรมเนียมของพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลาย เมื่อสิ่งใดยังเลิกละไม่ได้ท่านตื่นนอนขึ้นมาท่านก็เพียรพยายาม เรียกว่าเพียรพยายามเพื่อทำความเพียร จะได้เลิกละกับกิเลสในใจของตัวให้มันหมดไปสิ้นไป ตัวสำคัญมันอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่อยู่ที่ตัวเขา คนอื่นผู้อื่นนั้นจะมาเสกสรรให้ คนอื่นดีไม่ได้ เมื่อเขาไม่ทำชั่วด้วยกายวาจาจิตของเขาใครจะไปเสกไปสรร ให้เขาชั่วเสียหายมันก็ไม่มีเสียหายอย่างไร ดังนั้นท่านจึงสอนไว้ว่าเวลาได้รับความ สรรเสริญเยินยอว่าดิบว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็อย่าไป ยึดไปถือเอามันไม่มีอะไรที่จะดีได้ มันแค่คำสรรเสริญเยินยอเท่านั้นเอง ทีนี้ถ้าในทางที่ชั่ว ถ้าตัวเราไม่ทำชั่วเสียหาย ตั้งใจภาวนาอยู่ทุกวีวัน จะเป็นกลางวันก็ภาวนาเป็นกลางคืนก็ภาวนายืนก็ภาวนาเดินก็ภาวนา ไปไหนที่ไหนไปที่ไหนก็ภาวนาไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ภาวนา ทำความเพียรอยู่ตลอดกาลในจิตใจนั่นแล้ว ใครจะติว่าไม่ดีก็เป็นเรื่องของเขา ผู้ปฏิบัติเมื่อทำดีมันก็ต้องได้ดี ทำบุญก็เป็นบุญ ทำบาปเมื่อใดเวลาไหนก็เป็นบาป บุญบาปมันอยู่ที่คนเราทำเอา ไม่มีผู้อื่นใดจะมาทำให้ เมื่อผู้ปฏิบัติเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจน ในหัวใจของตนแล้ว ไม่ต้องวิตกวิจาร ตาหูดูตาตาดูหูฟัง ก็ฟังไป มันหมดเหตุปัจจัยมันก็จบไปตามหน้าที่ของเรื่อง หน้าที่ของผู้ภาวนาก็ตั้งใจภาวนาปฏิบัติบูชา ชำระจิตใจของตัวให้ผ่องใสสะอาด ทั้งฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาว ไม่ว่าจะอยู่ที่นี่ที่อื่นที่ไหนก็ตามถือเป็นว่าเสมอกันหมด ถ้าภาวนาทำความเพียร ละกิเลสในใจของตนได้ที่ไหนมันก็เท่ากันหมด ไม่มีที่ใดจะดีเด่นกว่ากัน เหตุนั้นผู้ปฏิบัติจงพากันริเริ่ม ปฏิบัติบูชาภาวนา ตามเสด็จพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนอย่างใดเราก็ทำให้เต็มกำลังความสามารถ ที่ตนจะประกอบกระทำได้ อย่าไปรอท่าคนโน้นคนนี้ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ใครภาวนาดีมีประโยชน์ก็พ้นจากทุกโทษในวัฏสงสาร ไม่ต้องไปรอใครทั้งนั้นแหละ นี่เป็นศาสนาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสไว้สอนไว้แนะไว้แนวทางการปฏิบัติ ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง